รู้ว่าบ้านเลขที่
ได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะเขาวันหวยออกเหรอ
โอ้ยเอ้ยใช่
พูดไม่ได้นี่แบบ
พูดไม่ได้
ได้
เธอนี่ก็หาแต่เรื่องให้เราแบบว่า
ไลฟ์
อันตรายอยู่นะ
ไม่ไม่เดี๋ยวถามก่อนเบสเคยมาไลฟ์แบบข้างถนนแบบนี้ปะ
ไม่เคยโอ๊ยมันก็ไม่ได้ข้างถนนขนาดนั้นหน้าบ้านเขาเรียกหน้าบ้าน
เอาก็ก็ ก็ในข้างถนนปะ
ข้างถนนไหมล่ะพวกคุณ
มันในซอยในซอยในซอยหน้าบ้าน
เขาเรียกว่าหน้าบ้าน
ใช่มันก็
บ้านเขาออกจะใหญ่ขนาดนี้ให้เกียรติบ้านเขานะคะหลังใหญ่มากเลยนี่หนูหนูได้ไปนั่งรอห้อง master room เลยนะ
แล้วเขาก็ไปเขาก็ไปยึดห้องเราตอนเนี้ยเออเอาโอเคเราจะให้ดูบ้านเลขที่ไหม
อ่าได้แล้วแต่แล้วแต่บอส
เผื่อแบบว่าเผื่อเขาอยากไปว่าไปไปทำอะไรกับบ้านเลขที่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
เชิญเลยครับคุณก็
บ้านเลขที่
แป๊บเดียวนะทุกคนอย่าแคปนะ
คุณก็ present ดิฮะ
บ้านเลขที่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเจ็ดสิบแปดทับสี่
อ่ะ อ่ะเราก็จะมีรูปนี้เต็มเต็มไปหมดนะรูปชี้
ซึ่งบอกทำไมก็ไม่รู้ ซึ่งบอกทำไมก็ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดูคืนนี้
เออ
นี่นะครับ
ทำไมวะมีเรื่องเหรอ
เจ็ดแปด
ใจไวเลสอยู่
มันมัน
จบ
ติดมาอยู่
ก็อันนี้ไงเผื่อแบบว่า
รอบนี้กระซิบกันไม่ค่อยได้แล้วติดไมค์อยู่
เออทำอะไรไม่ได้เลยอะไรนะเพื่อนบ้านเหรอ มื่อนี้กับพี่น้องกับมื่อนี้เขากับ
สวัสดีทุกคนที่ผ่านไปผ่านมา
เขาว่าไงบ้างอ่ะขอขอข้อหนึ่งแชร์ได้ไหมอ่ะขอข้อหนึ่งแชร์เราพี่น้อง
ค่ะ
เอาจริงแล้วเรามาอะไรแบบว่ามันจะเป็นแบบแคมแคมเปญอะไรนะไอ้บีบี
บี บี Fan Day
แปลว่า
แปลว่าเบสบิ๊กวันของพัดลม
กลับบ้านแล้วกลับบ้านเลย
แฟนที่แปลว่าพัดลม
ใช่
อ๋อ
ตรงตัวปะล่ะ
วันพัดลมเหรอ
ตรงชัดเลย
อ้าว ไปอยู่ฟินแลนด์มาแฟนแปลว่าอะไรล่ะ
เออแฟนแปลว่าอะไรคุณคุณต้องเก่งภาษาอังกฤษอ่ะ
พัดลม
ใช่ปะ
พัดลมดี
ใช่วันของพัดลม
คือเข้าไปคือพัดลมเต็มบ้านเลยเหรอ
ถูกต้องเราไม่ได้เปิดแอร์เราเปิดพัดลมวันนี้
ใช่มัน วันพัดลม รู้สึกว่าเขาก็จะแบบว่า วันนี้เริ่มมีแขกมาเยอะนะ
ใช่
แล้วแบบวันนี้เวลาใครที่แบบว่ามาไลฟ์กับเราใช่ไหม
ครับ
ลูกค้าเราก็จะมีแบบว่า
อะยังไงไปต่อเลยไหม
มีอะไรให้เรากินมีอะไรให้ทานบ้างวันนี้
เราไปต่อไหมอ่ะ
อ่ะตอนนี้แขกรับเชิญ
วันนี้นะคะ
นี่ใครอ่ะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยแขกรับเชิญหนึ่งหมื่นคนแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
อ่ะใครใครใคร
คุณเป็นใครอ่ะ
รู้ว่าถามว่าหนูคือใคร
คุณเป็นใครเนี่ย
โอ้ยมอสฝั่งนี้พัดลมปิวไปอยู่ให้หน่อย
โอ้ ยานแต่บอกถือกมองแล้วเขาต้องอยู่ฝั่งเขาจะมีฝั่งของเขานะเวลาเราจะไลฟ์จะต้องมีฝั่งซ้ายฝั่งขวา อันนี้คือรูปสมัยตั้งแต่ไทยอันนี้
อ่ายาดมฟินแฮงนะคะเป็นพรีเซนเตอร์
เออจะลองฟินแหง ก็คือเวลาแบบลูกค้ามารอไลฟ์เงี้ยก็วันนี้เราก็จะแบบมีอะไรให้กิน
สมมติว่าถ่ายรูปคู่กับเราเราไม่ว่างก็มาถ่ายกับรูปกันตรงนี้
ใช่เราไม่ว่าเพราะเรากำลังหุบปากอยู่ใช่ครับ
เออมีตรงนู้นนี่มีตรงนู้นหนุด
ไปเชิญเลย เชิญเลยครับ
ได้ค่ะ
วันนี้คุณติดริบบิ้น
ก็ติดเหมือนกันไงนี่ไง
อ๋อนี่นะครับ
อ่าแล้วเราก็มีรูปตรงนี้นะคะ
ชุดดำก็มีมีนะชุดฟ้ากับอันนี้ชุดดำ
อ่ะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้สำคัญมากที่สำคัญคืออาหาร
โอเคป่ะ
มา
มีอย่างแน่เขามารอบแรกมีอย่างแน่ครับ
อันนี้เป็น welcome drink ค่ะ
welcome drink
ม็อกเทลผลไม้
โอ
อ่า welcome drink
้ เราเราจะชิมได้ไหมได้ไหมฮะชิมไหม
ชิมได้ค่ะ
โอเค
วันนี้ขอแนะนำเป็นน้ำลิ้นจี่นะคะ
โอ้ยกำลังจะบอกว่าขอลิ้นจี่
ผมปิวผมปิวผมปิว
เออฟิวโอ้ย
ผมผมปิว
บังลม
มันสำคัญมาก
จับจับผมนิดนึงผู้ใหญ่
ไม่
สำคัญ
ผมเขาทำมาตั้งแต่หกโมงเช้าไงก็กลัวว่ามันจะแบบว่า
เวอร์เกินหกโมงเช้าไม่ใช่เธอนะที่แต่งหน้าตีสี่
เอา มาถึงแปดโมงเมื่อคืนนี้มีงานอยู่บุรีรัมย์แล้วก็คือมาถึงแปดโมงก็นอนหนึ่งชั่วโมง
เขาให้ขายหวานๆไม่ใช่เหรอวะทำไมเราตีกันล่ะ
เอาเหรอ โอเคอย่าเพิ่งตีกัน
เออเออเออยังไม่ทันได้จบไลฟ์เลย
สวัสดีครับ
อ่ะส่วนแขกที่มาเจ้าของแบรนด์เอยทีมงานเอยไม่ต้องห่วงว่าไม่มีที่นั่งที่นั่งเราเพียบ
อืม มี นั่งไปเลยครับก็คือ
ให้ดูก่อนระหว่างรอน้ำ
ระหว่างเราไลฟ์เนี่ยกินจน
ท้อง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 จุกอะ
กินจนแบบว่า
ขยับขยับไปเรื่อยๆเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยเดินกลับมา
โอเค โอเคขยับไปแล้วมีอะไรบ้างอีก
อันนี้มี
ขนมหวานเป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่
ขนมหวาน
โอเอ๋ว
ของโอเอโอเอวหรือเอว
โอเอ
โอเอว
ใช่ฉันก็อ่านไม่อันนั้นเหมือนฉันก็เลยไม่กล้าอ่าน
นึกว่าโอเอา
โอเอ๋
เอาอีสานหรือเปล่าวะโอเอา
โอเอ๋ว โอเอ๋ว
อ๋อโอเอวเป็นของหวานเนาะ
มีขนมหวาน
ไอสาวใต้นี่คนใต้คนนั้นนะเป็นคนใต้
อ๋อเป็นอาหารใต้
อันนี้อะไรครับผมเฮ้ยน่ารักจัง
อันนี้เป็นเอ อ ไก่ทอด ฉันใช่ไหมน่ารัก
ไม่
เพราะมันเป็นรูปหนูอะเขาชี้ที่รูปหนู
ใช่ครับมาขอดูตรงนี้หน่อยเร็วอันนี้คือจากไหนอ่ะบ้านอะไรอ่ะ
เอ้าบ้านเรานี่ว่ะบ้านคู่บีบีใช่บ้านบิ๊กเบสนะคะเป็น
บ้านคู่บีบี บ้านบิ๊กเบียด
ไก่ทอดแล้วก็มีผลไม้แล้วก็มีโดนัท ใช่สิมันคือโดนัทนี่
อืม เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคน
เฮ้ย อยากกินน่ะไม่เอาทำงานก่อน
กินไหมล่ะ เอา กินได้กินไปน้ำบอกไปน้ำ
เฮ้ยมีส้มตำด้วยค่ะบอส มีส้มตำด้วย
ส้มตำไก่ทอดนะครับน้ำจิ้มแจ่ว แนวกินคือหลายแท้
จริง
อันนี้คือมาขายของหรือมากินข้าว
อันนี้คือเหมือนแบบว่าเป็นงานเลี้ยงอะงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่อะไรแบบ
มา มางานมหกรรมอาหารยังไงไม่รู้
ถูกต้อง
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ก็คือข้าวขาหมู
วิ
คากิอะ
คากิ
คากิน่ากินอะ
ก็คือใครมาก็จะกินข้าวขาหมู
ถูกค่ะใครชอบอะไรก็
และต่อไปครับคืออะไรเอ่ย
ปลากระพงค่ะกระเพาะปลา
เฮ้ย โอ้ ปลากระพงนึ่งมะนาว ผมอยากพาคุณไปกินปลากระพงนึ่งมะนาว
หันไปแล้วมันเป็นปลาไงแล้วมันสี
จาก
มันมีคำว่าปลาเหมือนกัน
น้ำตาลก็เลยพูดว่าปลากระพง
อ๋อโอเค
มันมีคำว่าปลาเหมือนกันให้อภัยเถอะ
ก็คือ อันนี้ใช่ไหมฮะอ่านี่ครับผม
โอ้ย โอ้ยขอบคุณอันนี้คือน้ำลิ้นจี่
อ๋อเขายัดหลอดไปด้วยเหรอ
เอาเพื่อความสะอาดเนี่ยค่ะบอส อ่าเดเดเออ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 ขอบคุณค่ะ
<laughs> เออ อันนี้คืออะไรนะแบบอย่างก่อนลิ้นจีบอก
น้ำลิ้นจี่
โอ้ลิ้นจีพี่น้องบ้านเปล่าเด้อ
ก็อร่อย
บ้านบ้านมีหยังมีแต่ บ้านเปล่าๆนะไหม
จริง
แอร์เพิ่งติดเมื่อคืนเลย
แต่ก็มีข่าวดีนะครับผมก็ขอบคุณสปอนใหญ่ด้วยที่แบบว่าติดต่อเมื่อเช้าเลยตื่นขึ้นมาเขาบอกว่าเขาจะแบบ
อะไรสปอนใหญ่คือ
built-in ให้ฟรีข้างหลัง
หรอ
เออแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวทุกชิ้นในบ้าน
ก็คือตอนนี้เราไม่ได้ตอนแรกคอนเซปต์เราคือจะปูเสื่อใช่ปะแต่ตอนนี้เรามีโซฟา
ใช่ครับ
มีเก้าอี้บางๆบางๆมีให้เราได้นั่งแล้วนะคะต้องขอบคุณมากไม่งั้นก็คือหนูก็งงอยู่ว่าปูเสื่อแล้วก็สินค้าวางตรงพื้นหรืออะไรแต่ตอนนี้มีโต๊ะด้วย
ใช่ครับ อืม จริงๆแล้วเราเราจะปูเสื่อว่าพอมาถึงแล้วคือลูกค้าก็ยัดยัดยัดสปอนเซอร์ก็ยัดโซฟามา
ใช่ เราก็สินค้าที่มามีแต่สินค้าดีๆมีคุณภาพเราก็เออถ้ามีโซฟา
อืม
มีโต๊ะให้เขาหน่อยสินค้าเขาก็จะได้วางดีที่ดีๆดีกว่าเสื่อ
เราไปดู เราไปดูบรรยากาศรอบๆก่อน
อ่ะโอเคไป
อันนี้ก็ลูกค้าเหรอฮะโอ้กินเยอะมากส้มตำ
กินเยอะๆนะคะแม่ ฉันเป็นผู้หญิงฉันก็รักฉันก็หมดใช่ไหม ร้อง ร้องอีก
อันนี้ก็สนามหญ้าวิ่งเล่นเหมาะสำหรับเด็กก็คือเด็กเวลาเด็กมาก็คือวิ่งได้
อะไรคะ ถูกต้อง
แล้วก็มีอันนี้ด้วยเธอ
ขี่หมาจะโชว์ทำไม
มาไปดูนี่ก่อนมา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 ฝั่งนี้ก่อน
ไปไหนอ่ะต้องดูเดินดูรอบบ้านเลยเหรอ
ชมบรรยากาศเออรอบบ้านต้นน้อยเขากับเป็น feel เปิดบ้านเปิดหยัง
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะ
วิผู้รู้ยังรู้หยังรู้มิแต่อยากเข้าของแอร์ หูจากความลำบากลำบนในเป็นอย่างรู้นี่เฮ้อ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันโล่งมากเลยอ่ะ
ศูนย์ได้ปะ คนพี่น้องคุณเท่าไหร่นี่
หมื่นห้าค่ะ
หมื่นห้าบาทดีครับสวัสดีนะครับ
หมื่นห้าสวัสดีค่ะอุ้ยโล่งมากเลยค่ะหลังบ้านอ่ะ
อืม
จริงๆไม่ได้วิ่งเล่นแค่หน้าบ้านได้อย่างเดียวนะหลังบ้านก็วิ่งเล่นได้นะเอาจริง
ทำไมครับ
ว่างมากจริง
อันนี้เหมาะสำหรับเหมาะสำหรับใครวิ่งครับทุกคนเม้นเข้ามา
ว่าง
เออ
เหมาะสำหรับใครวิ่ง
ให้ใครวิ่งดีนะ
พี่เขาได้ยินเสียงเราใช่ไหม
ได้ยิน
เพราะเราเพราะ
ให้น้องเมสตาหมาหนูที่บ้านเนาะ
เป็นอย่างต้องแหมต้องเมส
นี่ไงคนพิมพ์ว่าน้องบีทหมดเลย
ก็จะเลี้ยงหมา
เขาว่าอะไรนะฮะ
น้องบีทน้องบีท
นี่ไงเราจะมาตั้งใจเราจะมาไลฟ์อะไร
เออทำไมเราไม่เอาเสื่อไปปูอะ
เราจะมาไลฟ์อะไรอยู่ในบ้านเราต้องไลฟ์ตรงนี้ดี
เออ
เธอ
ฉันอุตส่าห์เตรียมพร้อมมานั่งเสื่อแล้วแต่เฟอร์นิเจอร์เข้าไง มานั่งเลยงั้นก็ตรงนี้แหละย้ายมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ย้ายมาดิก็ย้าย
เบส
ก็ย้ายมาก็ย้ายของมาละไว้ตรงนี้เลย
เหมาะสำหรับใครวิ่งเล่นครับตรงนี้ตรงนี้เหรอฮะ
ทุกคนพิมพ์ว่าน้องบีทหมดเลย
คุณ
กูก็นั่งเปียกๆเนี่ย
ไม่แล้วตากล้องก็ต้องนั่งด้วยตอนเนี้ย
บ้านเราอยู่อย่างเงี้ยแหละครับคนไม่มีอะไรมันก็เป็นบ้านหลังเล็ก
ใช่ค่ะบ้านหลังเล็กๆที่ที่ตอนนี้คนเยอะมากเฮ้ยแต่ว่าจริงๆก็ไม่เล็กนะเพราะว่าหน้าบ้านอ่ะสวนก็ใหญ่ที่จอดรถก็ใหญ่หลังบ้านก็สวนใหญ่
ๆที่คนอยู่เยอะมาก คือทำไมถึงเลือกบ้านไหนรู้ปะ ไม่ไม่เลือกที่ตัวบ้านเลย
เพราะมันใกล้บ้านฉัน
เลือก
ก็พูดมาเถอะ เธอฉันมาน่ะสิบนาทีค่ะสิบห้านาทีเองค่ะ
จริงเหรอ
เออก็ตอนเธอเธอเธอหาฉันน่ะคือสิบเอ็ดโมงใช่ปะ
ก็บ้านหลังเนี้ย
ฉันมาถึงอ่ะสิบเอ็ดโมงยี่สิบ
บ้านหลังเนี้ยบ้านหลังเนี้ยที่ที่ตัดสินใจซื้อ
ใกล้มาก
ซื้อภายใน วันนั้นเลยอันนี้ไม่ใช่แบบคอนเทนต์พูดเพื่อจะแบบอะไรดี
อือฮึ
ก็อย่างที่เห็นแล้วก็ไลฟ์สดเดียวๆแล้วลงคลิปอะไรเงี้ย
ใช่
ไปส่งเบสคัมเบสมาแล้วก็แยกกันไปหาพี่เจนนี่ไปวันนั้น
ใช่ไปหา
แล้วก็กลับมาเอ้าแล้วก็เลยอ่านมาบ้านหลังนี้มันจะไม่
รับไปรับน้องยูจิ
เอ้าทำไมชอบจังปุ๊บแล้วก็ขอซื้อเขาเลยแล้ว
แล้วแล้วเลขที่บ้านคือได้ดูป่ะหรือว่า
ไม่ได้ดูบ้านไม่ได้ดูบ้านที่ไม่ได้ดูโง่เฮงเลยรู้สึกว่าแค่ชอบ
ก็คือเจ็ดสิบแปดทับสี่ก็คือเลือกเลย
ไม่ได้ดูฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเขาเรียกว่าไงนะฮวง
ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยถูกแล้ว
ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยอย่าเป็นอย่าเป็นอีกอีกคำหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ช่วยช่วยกัน
มันมันไม่ดีเป็นคำที่
อ๋อ
ตอนนี้เราเราตอนนี้นะเราเราไม่ได้อะไรนะเราเกรงใจลูกค้าที่มานั่งรอเรามากเลยอะเรา
ไม่เหมาะกับบ้านคน
เหรอ
จะเราจะเข้าไปยัง
อืม เอาเหรอ
ไปไหมเราเริ่มเลยไหม
ไม่วันนี้
เราเริ่มเลยดีไหมคะทุกคนหมื่นห้า
มีแฟนเดย์
หรือว่าทุกคนยังไม่อยากเริ่ม
แฟนเดย์เนี่ย
ทุกคนอยาก
สองหมื่นคนดูค่ะ
อ่ะสองหมื่นคนดูคะเราจะเริ่มเลยไหมคะหรือว่าเรายังจะนั่งเมาท์มอยนะ
อย่าเพิ่งพี่ คือผมไม่พูดให้ฟัง
พูดอะไรอีกเรื่องไหนก็พูดไปหมดแล้ว
ที่ซื้อน่ะไม่ใช่เพราะว่าบ้านมันใหญ่ไม่ใหญ่นะ
อะคะ
ตอนนั้นยังจบไงมันข้ามไปอยู่
เขาบอกว่ารอก่อนรอก่อน
คือผมอ่ะผมมองว่า
ครับ
บ้านหลังนี้คือมันกว้างแล้วก็เหมาะสำหรับมันหลายๆอย่างแล้วมันอยู่ใกล้ฟิวเจอร์คือถ้าเกิดขึ้นไปชั้นสองมองไปเป็นฟิวเจอร์นะ
ใช่เมื่อกี้ออกไปฟิวเจอร์ไม่ถึงสิบนาที
ใช่ใช่
พี่
ใกล้ฟิวเจอร์
เดินไปแล้วแล้วข้ามผ่านไปคือเป็นฟิวเจอร์นะ
ก็คือ
เนี่ยออกหน้าบ้านไปถึงเลย
เป็นโรงแรมโนโวเทล ใช่นี่โนโวเทลตรงนี้ก็เลยซื้อนั่นแหละพี่น้องนี่คือเหตุผลจริงๆเลยไม่เคยคิดอยากจะซื้อบ้านในกรุงเทพไปดูคลิปย้อนหลังพูดไปเยอะมาก ผมจะไม่ซื้อบ้านในกรุงเทพเด็ดขาดครับผมจะเช่าใช่
จริงเหรอพูดออกสื่อเลยเหรอแล้วก็มาซื้อนะ
พูด ซื้อก็ไม่รู้เพราะอะไร
กลืนน้ำลายตัวเองอะสิ
ก็เคยพูดว่าไม่ซื้อเพราะ